เวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบก วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการทัพอากาศ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ และโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหก คน ทั้งนี้สถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูง มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ทหาร อำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่ในทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติหน้าที่
เสริม ความมั่นคงของประเทศนั้น จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนทุกฝ่าย ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลัง ความรู้ความสามารถ ให้งานทุกด้านของชาติ ดำเนินก้าวหน้าพร้อมกันไป ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ บริหาร ระดับสูงของหน่วยต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จึงจำเป็นต้องเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษ ในสถาบันการรักษาความมั่นคง ระดับสูงของชาติ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในศัพทวิทยาการ เกี่ยวข้อง กับการรักษาความมั่นคงอย่างถูกต้องตรงกัน จนทำให้แต่ละคนสามารถปฏิบัติงาน ในหน้าที่ของตน ให้ประสานส่งเสริม กับงานของทุกคนทุกฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเอกภาพ ถ้าทุกท่านพร้อมใจกัน ปฏิบัติดังนี้ ด้วยความอุตสาหะเข้มแข็ง ความรอบคอบ ระมัดระวัง และความสุจริต บริสุทธิ์ใจ โดยมีความมั่นคงของประเทศชาติ และผลประโยชน์ของประชาชน เป็นเป้าหมาย ร่วมกัน ก็หวังได้ว่า ชาติบ้านเมืองของเรา จะดำรงมั่นคงอยู่ ด้วยความวัฒนาผาสุกตลอดไป